ไม่เชื่อไม่จริง นี่ซีซั่นหน้ากูต้องเจอมึงอีกเหรอ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม A.M.G studio นะครับ วันนี้ผมก็ได้เจอกับภาพโปรโมทของเล่นโดยบังเอิญ ที่จะวางจำหน่ายในปีหน้า โดยบริษัทบันได ถึงแม้ว่านี่อาจจะเป็นแค่การโปรโมทของเล่น แต่ว่านั่นก็ทำให้ผมมโนได้ว่าซีซั่นถัดไป gen 9จะเป็นอย่างไรไหนๆก็พูดเกริ่นมาขนาดนี้แล้ว พวกเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวพร้อมใจพร้อมไปกันเลย จากในรูปเราจะเห็นว่ามีโปเกมอนทั้งหมด 12 ตัว ถ้าไม่นับพิกาชูของซาโตชิกับฮีบันนี่ของบักโก รูปโปรโมทของเล่นก็จะมีโปเกมอนอยู่ประมาณ 12 ตัว และของเล่นที่เป็นตัวละครหลักทั้ง 2 ตัว อย่างซาโตชิกับบักโก ตรงนี้เราดูให้ดีนะครับ จะเห็นว่า 2 ตัวละครยังใส่เสื้อผ้าตัวเดิมเหมือนในภาคเจอร์นี่ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าโปเกมอนภาคใหม่ที่จะมาถึง อาจจะใช้การดำเนินเรื่องแบบเดิมเหมือนในภาคเจอร์นี่ โดยที่ซาโตชิกับบักโก ต่างก็ช่วยเก็บข้อมูลให้ศาสตราจารย์ซากุระงิ โดยซีซั่นนี้มีภูมิภาคพาวเดียเข้ามาเสริม เพราะในภาพโปรโมทของเล่น ต่างก็มีโปเกมอนหลาย gen เข้ามารวมกัน แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เน้นการผจญภัยที่ภูมิภาคกาล่ากับภูมิภาคฮิซุย และสุดท้ายภูมิภาคใหม่ล่าสุดอย่างภูมิภาคพาวเดีย ไม่ใช่เอลเดียนะครับ และภาคนี้ผมก็ขอให้ซาโตชิได้จับโปเกมอนบ้าง จะเป็นแบบจับเองเพราะซาโตชิอยากจับ หรือจะเป็นแบบทำให้โปเกมอนเชื่อใจแล้วจับ ผมก็อยากเห็นซาโตชิจับมากกว่า 5 ตัว แต่ถ้าเป็นไปได้ขอสัก 10 ตัวก็แล้วกัน และส่วนเนื้อเรื่องที่เป็นโรงเรียนผมคิดว่านะ หลังจากที่ 2 ตัวละครเดินเรื่องได้พักหนึ่งศาสตราจารย์ซากุระงิค่อยหาทางส่งสองคนนี้ไปที่โรงเรียน เพื่อตามหาข้อมูลหรือทำวิจัยอะไรบางอย่าง จนท้ายที่สุดก็เชื่อมโยงไปถึงอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่ง อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากให้บักโกเดินทางต่อ อยากให้ภาคหน้ามีแค่ซาโตชิคนเดียว อย่างไรก็ตามอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถ้าโปเกมอนภาคใหม่เปิดเผยตัวอย่างมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปจ้าเนี่ย